สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับเหรียญไข่นะคะ ซึ่งใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่ขนาดมาตรฐานแล้วก็น้ำหนักกำลังดีด้วยนะคะ ใส่เหรียญเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ หรือเหรียญพระเจ้าตากก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวคินจะมีวัดขนาดไว้นะคะ ก็เริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะคะ ยกซุ้มหัวสิงโตๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ การแกะลายด้านข้างนะคะ ชึบ นี่เลยค่ะ ใบนี้ก็สภาพดีนะคะ เป็นตลับทองมือสอง ไม่มีค่าแรงค่าสีนะคะ นี่เลยค่ะ ยกซุ้มบนล่างเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้าง ของเขานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พอเป็นตลับเปิดหน้าเปิดหลังหลายๆท่านก็จะไปเลี่ยมกันน้ำใช่ไหมคะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยสามารถลองยางได้เช่นกันนะคะสำหรับท่านที่อยากจะเอ่ออยากเอาไว้เหมือนแบบศึกษาเหรียญนะคะ ก็จะได้เปิดดูตัวตัดต่างๆนะคะ ก็ลองยางก็เป็นอีกหนึ่งออปชันนะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็ปิดสนิทดีนะคะ ชื้อปิดสนิทแล้วก็แกะลายแบบนี้นะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็แกะลายเดียวกันเลยค่ะ ปิดสนิทเช่นกันนะคะ ใบนี้เนี่ยบอกเลยว่าสภาพดีเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนห่วงของเขาก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เช่นกันนะคะ ก็ ในคลิปนี้จะมีแต่เขียนว่าจะมีแต่พูดว่าสภาพดี <laughs> นะคะ ก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีเทลกันดีกว่า แล้วก็ทั้งสองด้านนะคะ รอยบิดต่างๆก็น้อยมากนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ด้านล่างบานพับใช้งานได้ตามปกตินะคะ ตึ๊บ แล้วเปิดด้านในกันดีกว่าจะอ๋อลืมรีวิวด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นแกะลายแบบนี้ค่ะ แกะลายตามทั่วไปเลยนะคะ ด้านหลัง ดีเทลของตลับส่วนใหญ่ก็ จะไม่แกะลายก็ขัดเงาก็พ่นทรายนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าท่านไหนชอบงานดิบเนี่ย ก็จะแนะนำเป็นงานสั่งทำแทนนะคะ งานทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ก็รับสั่งทำด้วยนะคะ นี่แอบไทยอินไว้ในตัวเลยนะคะ นี่เลย แล้วก็เปิดด้านในกันดีกว่านะคะ มาวัดขนาดนะคะ บานพับไม่หลวมนะคะ ด้านใน แล้วก็ด้านในขนาด ความกว้างของด้านในนะคะ จะอยู่ที่ สามจุดสอง เซนนะคะ แล้วก็ความสูงด้านในอยู่ที่ สี่จุดสอง เซนนะคะ แล้วก็ ปิด นี่ปิดสนิทดีนะคะ แล้วก็ด้านหน้าจอนะคะ ขนาดความกว้างที่หน้าจออยู่ที่ สองจุดแปดห้า เซน แล้วก็ความสูงอยู่ที่ สามจุดสี่ห้า เซนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ขนาดค่อนข้างมาตรฐานเลยนะคะ คิดว่าใส่ห่วงเชื่อมได้ แล้วก็เหรียญพระเจ้าตากก็ใส่ได้นะคะ แล้วน้ำหนักนะคะ อยู่ที่ สิบส จุดสี่ห้า กรัมนะคะ ไม่หนักมากนะคะกำลังดี เผื่อท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทอง กรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งสอบถามได้ทาง ไลน์ แอท ไซน์ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะอยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะนำพระเลี่ยมทองเนี่ยมาให้คินฐิติแกะเช่นกันได้นะคะ เพราะได้เช่นกันนะคะ เพราะว่านอกจากทองแล้วเนี่ยเราก็รับซื้อพระเครื่องพระทองคำด้วยนะคะ ก็มาได้ที่ร้านนะคะ ชั้นสาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ก็วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ